เต่าหับเต่างับอะไรนี่แหละ
เต่า ดูดิหัวไม่ออกเลย
ทำไงก็ไม่ออกลูกเดี๋ยวเราจะไปปล่อยวัดจะไปปล่อยสระน้ำ
นี่ขาเขาอยู่ทางนี้เหรอ
เออนี่ขา นี่มีขานี่ขา
อ๋อมีสามล็อกหนึ่งสองสาม
นี่หัวอยู่ทางนี้นี่หัว ไม่ยอมออกนี่มีปิงด้วยปิงเกาะนี่
เฮ้ยจริงด้วย
นี่ปิงปิง
เสียงรถ อันนี้เขาเรียกว่าเต่าอะไรอ่ะพ่อ
เต่าเต่า เต่าหับเต่างับ
เต่า หับ เต่าหับเต่า
เต่าหับเต่างับอะไรนี่แหละ
ดูดิหัวไม่ออกเลย
ทำไงก็ไม่ออกลูกเดี๋ยวเราจะไปปล่อยวัดจะไปปล่อยสระน้ำ
นี่ขาเขาอยู่ทางนี้เหรอ
เออนี่ขา นี่มีขานี่ขา
อ๋อมีสามล็อกหนึ่งสองสาม
นี่หัวอยู่ทางนี้นี่หัว ไม่ยอมออกนี่มีปิงด้วยปิงเกาะนี่
เฮ้ยจริงด้วย
นี่ปิงปิงปิง มีปิปิงแกะเออเออนี่นี่ปิง
อุ้ยมีปิงเกาะด้วยเหรอมันเก่าแก่มากเลยนะเนี่ยมันแก่เลยใช่ไหม
หลังเรื่องแล้วนี่ อ่า
อ๋อ มีปิงเกาะด้วย
อ่าเดี๋ยวจะไปปล่อยเด้อไปไปปล่อยกันไป
เราจะไปปล่อยเต่ากันทุกคน
จะไปปล่อยเต่ากันไป พอแล้วไปปล่อย